ผู้ชมผู้ฟัง YouTube ที่น่ารักทุกท่าน จากมณฑลคนชอบแหล่งน้ำ ท่านรู้ไหมครับ วันนี้ วัน พุธที่ 14 เมษายน 2564 ท่านรู้ไหมครับ ว่า ตอนเนี้ย เรื่องหนี้สินน่ะเป็นเรื่อง ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยใหญ่ระดับชาติ ใหญ่มากๆ คือใหญ่มากกว่าเรื่องอื่นๆเลยล่ะ ทุกๆบ้านทุกๆคน ทุกครอบครัวทุกจังหวัดทุก ในประเทศไทยเนี่ย หนี้สิน เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ระดับประเทศด้วย ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้นล่ะครับ ท่านรู้ไหม ว่ามี หลายคนเลย ที่ไปประท้วง ไป ทำอะไรที่ว่าต่อต้านรัฐบาล เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านรู้ไหม เรื่องหนี้สินเนี่ย เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องยังไงอ่ะ ก็ถ้าใครที่เข้าไปร่วม ในการต่อต้าน นะ ต่อต้านนะ คือก็ไม่รู้นะเหมือนกันนะว่ามันจะยังไง แต่คิดว่าที่เข้าไปนะมันต้องมีการใช้จ่าย ต้องมีการกินการอยู่ แล้วเขาได้รับเงินจากที่ไหนก็ไม่รู้นะใครเป็นคนจ่าย เข้าไปนะ มันมีนะ คนที่เข้าไปเพราะเรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องสิน ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย คิดดูถ้ามันยืดเยื้อเป็นเวลานาน หลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ย สมมุติว่าถ้าได้มีใครที่เขาจ่ายให้เนี่ย ในการเข้าร่วมการประท้วงเนี่ย อย่างคนละ300เงี้ย วันละ300เดือนนึงเท่าไหร่ 9,000 แต่ถ้าปีนึงล่ะ10 เดือนก็ 90,000 แล้ว2 ปีล่ะ นะ แต่ปีเป็นแสน2 ปีก็ 200,000 เราไปเรื่อยๆล่ะ เนี่ย เอาเงินน่ะ เอาไปใช้หนี้ได้นะครับ เงินที่เขาเข้าไปร่วมการประท้วงเนี่ย มันมีคนจ่ายให้นะ แต่จะเข้าไปด้วยความสมัครใจของตัวเองโดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากใคร เข้าไปโดยที่ว่าเราอยากเข้าไป เพราะเราต้องการเห็นประเทศชาติ ประเทศไทย มีความเป็นประชาธิปไตย เนี่ยไปโดยที่ว่าบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ มันเป็นบางส่วนแต่ที่แน่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่เขามีหนี้นะ มีหนี้สิน เยอะเลยล่ะ หรืออาจจะเข้าถ้าไปเข้าร่วมการประท้วงเนี่ย เขาจะยกภาระหนี้สินให้หรือว่าจะชดใช้แทนให้ หรือว่า เราอาจจะไปเป็นหนี้ ใครสักอย่างที่มีอำนาจในเรื่องพวกเนี้ย แล้วเขายกภาระหนี้สินให้หรือว่าเขาสามารถ ช่วยเรื่องหนี้สินของเราให้หมดไปได้ไง ก็อาจจะมีพวกพ้องมีคนรู้จักหรือมี กระบวนการของเขาอะ ให้มันหมดหนี้สิน มีส่วนมากเลยครับมันมีกับความมั่นคงของประเทศเนี่ยเรื่องหนี้สินเนี่ย เพราะเรื่องเงินเรื่องทองนี่มัน จริงๆนะครับ นี่ ความเป็นอยู่จะดีไม่ดี จะรอดปลอดภัย มีกินมีใช้อยู่ดีกินดีหรือเปล่าก็เพราะเรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องสินนี่แหละ จะหมดไปหรือมันจะเพิ่มมากขึ้นจะหมดเนื้อหมดตัวหรือว่า ความเป็นอยู่จะเป็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินทั้งนั้นนะครับ ถ้าเรื่องหนี้สินยกให้ทาง รัฐบาล ทางหน่วยงานธนาคารทุกสาขาเป็นผู้รับผิดชอบ คนในประเทศไทย ทั้งประเทศ มันก็จะมีความสงบสุข เพราะว่า ทางรัฐบาล ช่วยเหลือประชาชน ทุกคนที่เกิดมาในประเทศไทย ไม่คิดจะเอาบ้านเอา แผ่นดินไทยที่ทางของใคร ต้องการให้คนไทยมีแผ่นดินอยู่ แล้วท่านคิดว่า ทางรัฐบาลเนี่ย จะยึดบ้านยึดที่แล้วก็ เปลี่ยนเจ้าของ เอาคน อื่นน่ะ คนที่ไม่ใช่คนไทยมาอยู่แทนเหรอครับท่านคิดว่าอย่างนั้นเหรอครับ เขาต้องเอาคนไทยมาเป็นเจ้าของประเทศ เขาไม่ให้คนอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่คนไทยมาอยู่หรอกครับ หรือท่านคิดยังไง หรือคนไทยเหมือนกันนี่แหละ แต่เปลี่ยนคนมาอยู่เหรอ คนนี้เป็นหนี้ ใช้เขาไม่ได้ ยึดบ้านยึดที่ยึดทางแล้วให้ คนที่เขามีเงิน มาอยู่แทนอย่างนั้นเหรอ คนที่เขามีเงินซื้อที่เรา ซื้อบ้านเรา มาอยู่แทน เป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วก็สังเกตดู อย่างใครบ้างล่ะที่มีเงินคิดว่ามีเงินน่ะ อยู่กับเรื่องเงินเลยอ่ะ ก็อาชีพของราชการเนี่ยอย่างครูตำรวจทหาร ได้เงินเดือนนะมีเงินเดือนทุกเดือน เขามีแต่ว่าเอ๊ะ วันเนี้ย เราจะเอาเงินไปซื้ออะไร ไปซื้อข้าว ซื้อกับข้าวซื้อขนมอะไรมาให้ลูกกิน ให้เมียกิน ให้ตัวเรากิน เอ๊ะเราจะซื้ออะไรดี เดือนเนี้ย เราจะเอาเงินไปทำอะไร ไปให้การศึกษาลูก เอาไปซื้อรถจักรยานให้ลูกขี่หรือว่าซื้อรถยนต์มาใช้ในบ้าน ถึงเดือนมาไปรับกันรับเงินเดือน แล้วสังเกตดู ครูเขาก็จะได้กับครูนะส่วนมากนะ ตำรวจได้กับตำรวจทหารก็ได้กับทหาร ผัวเมียเขาอะ เงินเดือนไม่ไปไหน ไอ้ที่จะไป ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ อย่างครู ผัวเป็นครูเงี้ยเงินเดือนสมมุติว่า 30,000 เมียก็เป็นครู 30,000 เหมือนกัน รวมกันก็ 60,000แต่จะเป็นตำรวจหรือทหารก็คล้ายๆแล้วคล้ายๆกัน ส่วนมากเขาก็จะได้กันเองอ่ะครูได้แต่ครูอย่างที่ว่านั่นแหละ มันถึงจะช่วยเหลือกันดีเงินทองก็ไม่ไปไหน ได้เป็นกอบเป็นกำ เขามีแต่เรื่องว่าเขาได้เงินทุกเดือนไง เขามีว่าเราจะเอาไปใช้อะไรดี ซื้ออะไรดีไง ทำยังไงลูกเราถึงจะ เรียนจบ มีงานการทำดีๆ ทำยังไง ฐานะทางบ้านเราถึงจะมั่นคง มีเงินสักก้อนเอาไปซื้อ ที่สัก แปลงสองแปลงไหมสักไร่สองไร่หรือสักเท่าไหร่ดี เพื่อมา บั้นปลายชีวิต จะได้มาปลูกผลไม้หรือว่า จะขุดสระเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรทำนองเนี้ย ปลูกผลไม้ ทำสวน หรืออะไรสักอย่างที่จะ อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต จะได้อยู่ได้อย่าง สบาย ไม่เดือดร้อนเนี่ย ตอนนี้ คนที่เขาไม่มีเงินเดือนล่ะอย่างชาวไร่ชาวนา ชาวเกษตรกรเนี่ย พอเขาจะทำอะไรลงทุนอะไรเขาต้องไปกู้เงินที่ ธนาคาร กู้มา จะได้กำไรหรือขาดทุน ก็ยังไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ก็เสี่ยงกันไป อย่างสมมติว่าปลูกผลไม้ จะเป็นเงาะลำไย ในนา มะม่วง เพื่อจะเอามาขาย ชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยเขาก็ ทำยังไง เมื่อกู้เงินทางไอ้ธนาคารมาแล้วเอามาลงทุน ทำสวนหรือทำไร่ทำนา เขาก็คิดว่าเอ๊ะ พอผลผลิตออกมา เราจะขายให้ใคร ใครจะรับซื้อ เราจะขายได้ไหม อย่างผลไม้จะขายได้ไหม อย่างข้าวมีปัญหาแล้วทางรัฐบาลเขาช่วยซื้อ เขาประกันราคาข้าวให้เรา โอเค รัฐบาลช่วยเหลือเรื่องข้าว เรื่องข้าวโพด แต่ทีนี้ชาวสวนล่ะ มะม่วง ละมุด ลำไยในนา เอาสิ จะขายให้ใครล่ะ ใครจะรับซื้อ คนที่รับซื้อคือใครอ่ะ คนที่มีเงินไง ราชการ เขามีเงินเนี่ย เขาเอ๊ะวันนี้เขาจะซื้ออะไรอ่ะ ชาวเกษตรนี่ไม่ว่าจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มีไข่มีผัก ที่เขาปลูกอ่ะ ที่เขาเอาเงินมาจากไอ้กู้มาจากรัฐบาลไงเอามาปลูกกันเอามาเลี้ยง นี่ถึงเวลาเขาจะขายเขาก็จะขายให้กับ คนที่มีเงินไงอย่าง เขามีเงินเดือนเนี่ยเขาก็จะมาซื้อละ แต่เขาไม่มาซื้อจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะปลูกแล้วใครจะเป็นคนซื้อ มะม่วง เอาเงินที่ไหน ถ้าไม่มีคนซื้อก็เสียหาย มะม่วงเน่า เสียหนอนลง ในนา ทุกอย่างและยิ่งผลไม้ด้วยอยู่ได้ไม่เกินเดือนแล้ว จะมาก็10 วันอาทิตย์2 อาทิตย์ เสียหมดแล้ว โดยเฉพาะลำไยไวที่สุดเลย ไม่เกิน7 วันแล้ว ผิวแห้ง ฉ่ำเยิ้ม ไม่มีใครกินแล้ว เนี่ย ปัญหามันอยู่เนี่ย เสี่ยงนะครับ คนที่อาชีพเกษตร ค้าขายเพาะปลูก พวกเพาะปลูกอะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพืชปลูกผักผลไม้เนี่ย มีความเสี่ยงสูง มีเสี่ยงที่จะเป็นหนี้เป็นสิน ไม่เหมือนกับอาชีพ รับราชการเนี่ยมั่นคง ก็ได้เงินทุกเดือนเนี่ยแต่ได้มากด้วย อย่างครูเนี่ยผัว 30,000 เมีย 30,000 เนี่ย 60,000 แล้ว ต่อเดือนนะ10 เดือนก็เท่าไหร่ 600,000 เกือบล้านนะครับ ปีนึงเกือบล้าน ซึ่งมันผิดกับ ชาวเกษตรกร อาชีพ มันผิดกันเยอะ เขาจะขายได้หรือไม่ได้ โอเคเลยถ้าเอาไว้กินเองเนี่ยไม่มีปัญหา แต่สำคัญลงทุนไปเยอะเนี่ย จะเอาที่ไหนไปคืนเขา คืนรัฐบาล คืนธนาคาร เขาปลูกแล้วเขาปลูกเขาเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผลไม้ปลูกพืชผักเขาก็จะต้องการขาย ถ้าขายแล้วไม่มีคนซื้อ เขาก็แย่ ทุกคนต้องกินต้องใช้โอเค ตราบใดที่มีคน คนเราต้องกิน ไม่มีใครอดได้มันต้องมีคนซื้อใช่ไหม จุดนี้แหละที่อยู่ได้ก็เพราะว่า คนเราอดไม่ได้ ไม่มีใครว่าโอ้ฉันไม่ต้องกินอะไร3 วัน 7 วัน อยู่ได้เงี้ย ไม่ได้มันต้องกินทุกวันทุกเวลา อาหารเช้ากลางวันเย็น ชาวเกษตรถึงอยู่ได้ไง ยังไงเขาก็ต้องหาเงินมาซื้อ เพื่อให้ปากท้องอิ่ม มันก็ยังขายได้เรื่อยๆ แต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อย ทำยังไง ถึงจะเอาอาหารการกินเนี่ย ส่งไปให้ถึงปากถึงท้องของประชาชนทั่วๆทุก ที่ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีคนค้าขายไง เนี่ยคนค้าขายคือว่า คนที่เขามีรถเนี่ย ที่เขาจะนำพืชผัก ผลไม้ หมู ปลาหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรพวกเนี้ย เอาไปขาย แต่เขาก็จะมารับซื้อในราคาที่ว่ามัน จะถูกหน่อย คือถูกเลยล่ะ แล้วเขาเอาไปขายแพงก็รู้อยู่ว่าการค้าขายซื้อถูกขายแพง จะทำไงเกษตรกรจะอยู่ได้ ขายยังไง ถึงจะอยู่ได้ไม่ขาดทุน คนมารับซื้อเหมือนกันไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เขาเอารถมารับซื้อเนี่ยเขาก็ทำยังไงเขาถึงจะไม่ขาดทุนเหมือนกัน ได้กำไรเยอะๆไงเขาต้องการกำไรเยอะๆ เขาต้องหักค่าน้ำมันค่าแรงงานค่าสึกหรอของรถเขาเนี่ย เอาไปส่ง เนี่ย ซึ่งมันก็เรียกว่าการตลาดเนี่ย ค้าขายทุกที่ที่มีการค้าขายมันต้องมีการ เก็งกำไร เกษตรกร ชาวไร่ชาวนา จะอยู่ได้ก็ คนที่เขามีเงินไง เงินไปอยู่ที่ไหน ทางราชการก็มีส่วนเยอะนะ ครูตำรวจทหารนี่เขาได้รับเงินเดือนเนี่ย เขามีกินมีใช้ได้ ก็เพราะว่าเขาเอาเงินมาซื้อนี่แหละซื้อของ ที่ชาวเกษตรเป็นคนเพาะปลูกเป็นคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเขาก็ไปซื้อไปตามตลาดนัดมั่ง ตามโลตัสบิ๊กซีอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ไปซื้อมา เอามาใส่ตู้เย็น ไว้ให้ลูกให้ครอบครัว พ่อแม่กินกัน เขาเรียกพึ่งพาอาศัยกัน ไม่งั้นไอ้ชาวเกษตรกรก็ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหน เขาก็ต้องการเขาปลูกเขาก็ต้องการขาย เขาเลี้ยง ปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาก็ต้องการขายเหมือนกัน ขายต้องการเอาไปขายคนที่เขามีเงิน อย่างครูตำรวจทหารเนี่ยเขาได้รับเงินเดือนเขามีเงินเขาก็ต้องมาช่วยซื้อ แม้กระทั่งไอ้ชาวเกษตรกรนี่เขาก็ต้องกินเองด้วยไง เขาปลูกเองเขาก็ต้องกินเอง เงินเขาก็ต้องเอาไปใช้หนี้ไง เขากู้มาจากธนาคารของรัฐบาลเขาก็ต้องเอาไปใช้หนี้ ธนาคาร ครับเป็น ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับ ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน คนในไทยเหมือนกันนะครับอยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน โอเคนะครับ